สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2562 นิดาพาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนของคุณศรีนวลนะคะ ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะคะ คุณศรีนวลเนี่ยรู้จักกับเราได้อย่างไร ก็คุณศรีนวลนะคะ หรือชื่อเล่นว่าคุณนกนะคะ คุณนกนะคะเจอนิดาในเพจนะคะ แล้วก็สวนของคุณนกมีปัญหา ก็เลยบอกว่าให้มาดูแปลงให้หน่อยนะคะ พอตอนที่มาปรากฏว่า ทุเรียนแปลงนี้นะคะ เป็นทุเรียนแปลงสาวนะคะ อายุประมาณ 5 ปีนะคะ ปีแรกที่เจอกันอายุประมาณ 5 ปีนะคะ คุณนกก็เล่าให้ฟังว่ามีสภาพที่แบบโทรมมาก คือกิ่งแห้ง แต่แห้งเนี่ยเนื่องจากว่าโดนโรคนะคะ ก็คือโรคราใบติดนะคะ ทั้งแปลงเลยนะคะ อีกปัญหาหนึ่งที่สวนของคุณนกที่เจอก็คือ ทุเรียน 4 ปีเนี่ยคุณนกขุดสระแล้วก็เอาดินชั้นล่างอะค่ะ แล้วก็มาถมในปริมาณที่สูงนะคะ ก็จะทำให้รากไม่เดินนะคะ แล้วก็ทำให้ปลายกิ่งแห้ง แล้วสมทบกับราใบติดด้วยนะคะ แต่ว่าสภาวะที่ผ่านมาปีหนึ่งเนี่ยก็คือสภาพสวนเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ ตอนที่เราเจอกันมันก็จะเป็นช่วงที่ทุเรียนใกล้จะออกดอกทำให้การดูแลของเราตอนนั้นก็คือประคองแค่ทำให้ได้ใบนะคะทำให้ได้ใบแล้วก็ได้ลูกขายบ้างเป็นบางส่วนนะคะทำให้ผลผลิตเนี่ยได้ไม่ถึงแสนบาทนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดูแลคุณนกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นเวลาตอนนี้ก็นับจากวันนั้นก็ประมาณปีครึ่ง เราเริ่มเตรียมใบกันตั้งแต่ทีแรกของปีที่แล้ว เตรียมใบ 1ใบ2แล้วเราก็ทำสารนะคะทำให้คุณนกเนี่ยสามารถขายได้ในช่วงที่ราคาทุเรียนอยู่ที่ 130-140 บาทเลยนะคะ ในสำหรับชุดแรกนั้นนะคะ การให้สารของแปลงนี้ก็จะอยู่ที่ 500 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรนะคะ ความเข้มข้น 25% นะคะ แต่เนื่องจากว่าอาจจะมีการน้องฉีด ชุ่มนะคะ จะทำให้กิ่งบางกิ่งนะคะ หรือว่า บางต้นเนี่ยก็คือได้รับสารในปริมาณเข้มข้นนะคะ แต่ว่าพอหลังจากที่เราได้ใช้สูตรฟื้นต้น สูตรของการ เรียกใบ เร่งรากนะคะ แล้วก็ฟื้นต้นเนี่ยปรากฏว่านะคะ เพียงแค่ระยะเวลา 2 เดือนเนี่ยนะคะ ก็คือสวนของคุณนกก็กลับมา สู่สภาวะที่ปกตินะคะ ใบแรกก็ใหญ่สวยนะคะ แล้ว มาถึงช่วงของระยะนี้นะคะการจัดการระยะนี้ก็คือว่าเราก็จะเริ่มทำการ จ่ายปุ๋ยจ่ายยาในเรื่องของการทำใบอ่อนซึ่งเป็นใบชุด2นะคะ เมื่อกี้เข้ามาเนี่ยคุณนกก็บอกว่าก็ยังมีปัญหาเรื่องโรคราใบติดอยู่บ้างตอนอยู่ที่ท้ายสวนนะคะนิดาก็จะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะคะ มันจะมีอยู่แค่ฝั่งนี้ กิ่งนี้กิ่งเดียว แล้วก็ทั้งแปลงเนี่ยก็จะมีอยู่เหมือนจะต้นเดียวเนาะ เห็นไหมเดินมาเมื่อกี้ อ่าฮะก็เพราะว่าสวนของพี่ศรีนวลนะคะคือเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยจะมีโรคนี้เยอะ แล้วจะทำให้ใบร่วงแล้วมันเกิดอาการโทรมติดโทรมนะคะแล้วหลังจากที่เรา มาใช้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนใช้โบโลแคลอยู่เป็นประจำเนี่ยค่ะมันจะทำให้ต้นแข็งแรงใบแข็งแรงเนื้อใบจะหนาอาการของโรคใบติดเนี่ยก็จะน้อยลงแต่ว่าถ้าต้นไหนที่เคยเป็น หนักๆเนี่ยเขาก็ยังมีเชื้ออยู่เนี่ยเขาก็จะยังอาจจะมีโอกาสขึ้นมาได้ตอนช่วงหน้าฝนแต่หลังจากนี้เขาจะค่อยๆหายไปจนโรคใบติดจะหายไปจากสวนของเราเองเลยนะคะ ก็คืออาการของใบติดนะคะเขาก็จะเป็น เหมือนว่าจุดที่ท้อนทับกันตรงนี้อาจจะแบบ มันจะเหมือนตรงนี้มันจะชื้นกว่าตรงอื่นหน่อยนึงนะคะก็คือใบเขาจะ ท้อนซับกัน แล้วราเนี่ยค่ะก็จะสร้างเส้นใยนะคะ ตอนแรกเขาจะเป็นแผลเหมือน น้ำร้อนลวกนะคะ อันนี้ค่ะเขาจะแผลจะเหมือนน้ำร้อนลวกแบบนี้นะคะตอนที่เริ่มเป็นใหม่ๆแล้วเขาก็จะสร้างเส้นใยทำให้เราเรียกว่าใบติดนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นเส้นใย เห็นไหมคะเนี่ยมาติดกันแล้วก็พอนานเข้าก็จะเป็นใบไหม้นะคะ นี่นะคะอย่างเหมือนอย่างนี้ก็คือใบติดกันหลายใบแต่ถ้าเนื้อใบเราหนา นะคะเนื้อใบเราหนาเนี่ยโอกาสที่จะเกิดใบติดเนี่ยก็จะน้อยลงอันนี้ก็ถือว่าหนานะคะแต่ว่าเชื้อเดิมมันก็รุนแรงอยู่ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะใช้ตัว ยาเชื้อรานะคะ รอบนี้ก็จะใช้ตัวที่ใช้รักษาใบติดเป็นสำคัญนะคะเพื่อป้องกันต้นอื่นด้วยนะคะไม่ให้ลุกลามไป เหมือนว่าต้นนี้ก็จะมี ร่องรอยอยู่หน่อยนึงนะคะ ต้นเนี้ย เนี่ยนะคะก็จะมีนิดหน่อยนี่คือ เขาแข็งแรงขึ้นนะคะต้นไม้แข็งแรง เขาก็จะสามารถ ต้านทานพวกโรคพวกนี้ได้โรคเข้ายากขึ้นนะคะก็จะเป็นนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะใช้ยาก็ ไม่น่าจะหายยากครั้งสองครั้งก็คงจะหมด แล้วเราเอาอีกใบหนึ่งแล้วค่อยทำสารใบหน้า ชุดนี้ โอ้อันนี้ก็มี มันจะได้ไม่ต้องลงไงใช้ของเก่าไว้หมด
ครับผม
ฟิโพนิล ใช้ได้ อันเนี้ยจะได้ทั้งหนอนด้วย
อ๋อ คือว่า ชุดนี้คือฉีดชุดนี้ ใช่ไหมครับนี่
เดี๋ยวไม่งั้นก็อันนี้ เอาออกไปก่อน เอาอันเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวพี่เพิ่มราใบติด
อืม
ให้อีกตัวหนึ่งสำหรับชุดนี้แล้วก็เจอมินิต นี่เอาไว้ก่อนแต่ไว้รอบหลัง แล้วก็เพิ่มเจอมินิตกับเพิ่มยาใบติด
อ่า
เพิ่มเจอมินิตเพิ่มยาใบติด นี่ก็เท่ากับว่าได้ละ รอบหนึ่งแล้วเราเอาเหมือนเดิมมาอีกรอบหนึ่ง ก็คือซ้ำเหมือนเดิมมาอีกรอบหนึ่งทั้งยาใบติดด้วยมันครั้งเดียวมัน
ซ้ำเหมือนเดิมอีกรอบ
ไม่
ไม่ค่อยจะหาย
ใช่ <laughs> แล้วผลผลิตก็คิดว่าจะมากกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยจากปีแรกที่ไม่ถึงแสนปีที่2นะคะก็ได้หลายแสนแล้วปีนี้เราวางเป้ากันที่หลักล้านบาทค่ะ